ดราก้อนอายมาดัดแหนบเหลือ 2 นิ้วสอด คันนี้ลูกค้าดิ่งตรงมาจากนครสวรรค์เลยค่ะ กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาเลยจ้า วันนี้มาส่งงานอีซูซุดราก้อนอายคันนี้ค่ะ ลูกค้ามาถึงบอกว่าต้องการ 2 นิ้วสอดเลย โอ้โห ช่างก็ดึงตลับเมตร แล้วก็น่าใจนะ มั่นใจนะ ชัวร์นะ แล้วก็บอกลูกค้าได้เวลาวิ่ง อาจจะมีติดบ้างตรงช่วงไหนอะไรยังไง แนะนำการใช้งานเนาะ แล้วก็เบื้องต้นก็ถามลูกค้าว่าบรรทุกไหม ลูกค้าก็บอกไม่ได้บรรทุก ขับกับแฟน 2 คน ถ้ามั่นใจ 100% แล้วรับได้ในการกระแทกนะ จัดให้ค่ะ ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ ทำการขึ้นแม่แรงถอดล้อเลยจ้า ไปค่ะ ถอดแป้นแหนบถอดโช้ค และสำหรับคันนี้เป็นรถรุ่นเก่าเนาะ เราก็ต้องชโลมด้วยโซนิกทุกที่น็อตทุกตัวทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ เพื่อจะให้มันได้คลายออกง่ายๆนะ ถ้าเกิดมันติดขึ้นมานี่งานจะยาก แถมทำนานกว่าเดิม เพราะฉะนั้นก็มีโซนิกเท่าไหร่ก็ฉีดไปให้หมดทุกที่ทุกตำแหน่งเลยค่ะ สิ่งแรกที่เจอก็คือคุณขาโช้คหูด้านล่างเอาไม่ออก จะต้องคลายน็อตด้านบนออก เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ตรงนี้กันทีหลัง อันดับแรกก็มาเอาแหนบออกไปกดดัดกันก่อนค่ะ ไปจ้าได้แล้วก็ไปกันดีกว่าเลยค่ะ แหมลูกค้าตั้งใจมาจากนครสวรรค์เลยนะคะคันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ มาถึงแต่เช้าเลย โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำการเอาแผ่นรับน้ำหนักออกจ้าทั้ง2ตับเลย เพื่อจะได้เอาตับหลักขึ้นไปกดดัดเหมือนเดิมจ้า2นิ้วสอดมันไม่ใช่ปัญหานะ ปัญหาที่ลูกค้ารับได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละค่ะ เพราะยิ่งโหลดเยอะช่วงเด้งมันก็จะเหลือน้อยโอกาสกระแทกมันก็สูงมากๆๆๆเลย เพราะฉะนั้นก่อนทำการโหลดเนี่ยปรึกษาช่างก่อนนะคะ อย่างลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยช่างจะแนะนำแล้วก็ถามการใช้งานลูกค้าตลอดทุกคันเลยค่ะ เพื่อไม่ให้มีปัญหาภายหลังเนาะว่ารับได้หรือรับไม่ได้นะคะ ถ้ารับได้ก็ทำให้ได้หมดละค่ะที่ร้านไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ แต่ถ้ารับไม่ได้เราก็จะแนะนำการใช้งานแล้วก็ถามการใช้งานลูกค้าว่าใช้รถแบบไหน แล้วก็จะแนะนำว่าให้โหลดไปเท่าไหร่ดีเนาะโอเคค่ะ หลังจากได้ระยะที่ต้องการแล้วเราก็มาทำการประกอบแผ่นรับน้ำหนักไปเลยค่ะ ซึ่งช่างเนี่ยจะทำการวัดตลอดเลยนะคะ ก็คือยกลงก็วัดประกอบก็วัดทุกอย่างก็วัดก่อนที่จะยกไปใส่ที่รถโอเคค่ะ ใส่หูแหนบด้านหลังเลยค่ะไปจ้าแล้วก็หูแหนบด้านหน้าจ้ะแล้วก็คันนี้เปลี่ยนลูกยางกันกระแทกเป็นตัวโหลดด้วยจ้ะโอเคค่ะขันน็อตด้านหน้าด้านหลังให้แน่นแล้วก็นี่จ้ะเหมือนเดิมค่ะโช้คติดค่ะ ก็ต้องทำการเอาออกด้านนอกจ้ะก็เอาออกด้านนอกมันก็จะง่ายหน่อยเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาแป้นไปใส่เลยค่ะต้องใส่แป้นก่อนแล้วค่อยใส่โช้คที่หลังค่ะขันน็อตด้วยมือค่ะบล็อกไฟฟ้าเลยจ้าแล้วก็อัดด้วยบล็อกลมเหมือนเดิมค่ะ ให้แน่นๆเลย ไม่แน่นไม่ได้นะคะอันตรายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาโช้คเข้าไปใส่เลยค่ะขันน็อตด้วยบล็อกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเอาล้อไปใส่กันดีกว่า นี่จ้ายกล้อใส่เลยเดี๋ยวจะได้เห็นทรงรถแล้วว่าจะออกมาประมาณไหนจากมาสูงๆเนาะเตี้ยเหลือหน่อยเลยขันน็อตด้วยมือกันน็อตปีนเกลียวเหมือนเดิมจ้ะแล้วก็เดี๋ยวจะอัดด้วยบล็อกลมให้แน่นๆเลยค่ะอันนี้ฝั่งช่างนางเสร็จแล้วนางก็มายืนกดดันเราทางฝั่งด้านขวาเนาะโอเคค่ะอ่ะ ด้วยบล็อกลมให้แน่นเดี๋ยวเราไปดูตอนช่างลงดีกว่าทรงก็จะประมาณนี้เลยค่ะแค่นี้ก็จะนั่งเพลาแล้วนะคะทุกคนค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเอาช่างดูระยะให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการวัดปอนเตรียมตัวส่งงานลูกค้าได้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารสาสน์คันนี้ตั้งใจมาจากนครสวรรค์เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดินทางปลอดภัยมีปัญหาอะไรโทรมาได้เลยจ้าคันต่อไปเชิญเลยจ้าเดี๋ยวมาดูทรงกันเต็มๆเลยค่ะ